แมงวันก็ได้เนาะ พี่น้องสวัสดีค่ะ มากินข้าวนำข่อยสะตอ อันนี้มันแจ่ว แจ่วปลาแดกสดค่ะ ปลาแดกบองสด ผุนเครื่องหลายๆ ขิงข่าใบบักกูดหลายๆ แม่ป้าพรฉีกปลาแดกเบิ่งไป ได้ฉีกปลาแดกบ่
เออ สองโตเลย
สองโตเลยพะนะ ปลาแดกสด ปลาแดกคุณปนัดดาแล้วฝากมาให้
แบ่งไปให้บักนาว
เขาบ่กินส้ม ปลาแดกมันส้มในโตมันอยู่แล้ว ด้วยคำใหญ่ๆ ข่อยอยากกินมือพุ้นเด้อพี่น้อง น้ำมันเกิน แซ่บขนาด สุดยอดเลย เครื่องมันถึง ข่อยสิแขกฉีกปลาแดกกินมืออยู่ แล้วก็ชิ้นอยู่ข้างหัวก็หลายหลาย เหี่ยถิ่มเบิด ผักกาดหินค่ะ ผักกาดหินบ้านเฮา มีก้อยกุ้งนำ จักข่อยบ่เอา สอง ฉีกปลาแดกให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ คันได้ฉีกแล้วบัดนี้ต้องกินมือเด้อค่ะเด้อ กินมือแล้วค่ะบัดนี้ น้องวัน น้องวันสิกินปลาแดก ไข่ต้ม ขอหยิบมาโลดดอก ม้วน เขาเอิ้นม้วนเข้าไปเลย เสียงมันส้นตำหมากป๊อกๆ มื้อนี้มื้อเลขออก อะไรบ่ฝัน ผู้ลางคน ผู้ลางคนก็สิว่า เห็นแล้วมักซื้อเนาะ <laughs> ก็สิว่ายายเอ้ย ก็สิเป็นห่วงลาวนะ อย่าให้ลาวงมงายนะจ๊ะ ที่จริงแล้วลาวก็บ่นั่นดอก ก็เป็นคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรื่องมักอะ ลาวมักอีหลี ลาวมักซื้อ แต่ลาวบ่กล้าซื้อหลาย ลอตเตอรี่สองใบ สองใบจักงวด แล้วก็เสียดายเหี่ยวสะ ลาวมักอีหลีเด้อ ลาวมักเล่น มักเบิ่ง มักซื้อ แต่บ่กล้าซื้อหลาย ขอโทษหลายๆ พี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้า แซ่บ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ